หนังแอ็คชั่นของอินเดียมันชอบเวอร์ตัวละครอ่ะมันจะต้องเก่งเกินจริง มันจะต้องเป็นฮีโร่เกินจริงว่าตอนนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของหนังอินเดียนะ มันเป็นการต่อสู้ทางแนวคิด ตอนนี้ผมลองไล่ดูฉากแอ็คชั่นของหนังอินเดียดูนะครับ แล้วผมก็เจอฉากนี้ครับ คำถามแรกที่ผมถามก็คือ เธอไม่หล่นลงจากรถได้ไงวะ แล้วท่ายิงแบบนี้มันเป็นท่ายิงที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดใช่ไหมมันทำให้โดนศัตรูมากที่สุดใช่ไหม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผมไล่ไปผมก็เจอฉากนี้ครับ เป็นฉากที่เหมือนแบบรถซุปเปอร์คาร์กำลังพลิกคว่ำนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่า เขาและเธอที่อยู่ในฉากนี้ไม่ได้สนใจอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ กลับกลายเป็นตัวผู้ชายเนี่ย มอบดอกกุหลาบให้ผู้หญิงในขณะที่รถซุปเปอร์คาร์กำลังพลิกคว่ำอยู่บนเหนือศีรษะเธอด้วยนะ ซึ่งผมดูแบบโอ้โหมันโคตรจะโรแมนต์แอคชั่นเลยมันแบบมันไปได้ไงวะเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ฉากแอคชั่นครับในหนังอินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นเตะเศษเหล็กด้วยเท้าเปล่านะครับเตะเครื่องยนต์ด้วยเท้าเปล่า ทุ่มคอนกรีตกระโดดขึ้นไปถือคอนกรีตหนักๆแล้วก็กระโดดขึ้นไปสูงๆ โดยที่ไม่หนักไม่เจ็บอะไรเลยนะครับซึ่งการ to be fair นะครับผมจะดูหนังแอคชั่นเฉพาะปี 2024 ของอินเดียนะครับว่าตอนนี้เขามีแนวทางหนังแอคชั่นเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ผมลองไล่ดูแล้วก็ไปเจอหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์ของประเทศอินเดียนะครับชื่อว่าบาเดมิยานโชเตมิยานนะครับขออภัยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะ ภาพยนตร์เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่แนวคิดของผู้กำกับครับผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าทุกฉากแอคชั่นนะจะต้องดูสมจริงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นฉากระเบิดฉากต่อสู้ ฉากผาดโผนอะไรก็ตามที่อยู่ในฉากแอคชั่นนะมันจะต้องเป็นสมจริงทั้งหมดนี่คือแนวคิดของผู้กำกับนะครับ รวมถึงมันสอดคล้องกับแนวคิดของนักแสดงด้วยครับว่าเขาบอกว่าเป้าหมายเดียวในการแสดงของเขาก็คือการออกแบบฉากแอคชั่นให้ดูสมจริง ซึ่งดูตัวอย่างแล้วก็ถึงมันจะมีสไตล์แบบฮอลลีวูดระเบิดเว่อร์หน่อยแต่มันก็ดูแบบดูจริงดู real ดี แต่พอมาดูในเนื้อในครับ คุณดูฉากนี้ดิ ฉากนี้มันทำลายความน่าเชื่อถือของตัวละครไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ยได้เลือกการตัดสินใจเลือกวิธีการสุดโต่งครับ คือเอารถมอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าไปชนที่เฮลิคอปเตอร์นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยการกระทำครั้งนี้มันไร้ความหมายเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามาดูกันเฟรมต่อเฟรมจริงๆเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์มันไปไม่ถึงเฮลิคอปเตอร์นะครับ แต่ว่าเขาใช้การตัดต่อช่วยแล้วก็ใช้งาน visual effect ช่วยครับ สร้างมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแล้วก็พุ่งเข้าชนเฮลิคอปเตอร์เลย แล้วที่น่าตกใจก็คือฉากแอคชั่นเนี้ยไม่ส่งผลทางกายภาพใดๆนะครับต่อตัวละครหลักเลย เขาสามารถหล่นลงมาบนรถตู้ผู้ก่อการร้ายได้พอดีนะครับ แล้วก็ไม่ประสบกับอาการแบบข้อเท้าหักหรือว่าบาดเจ็บใดๆนะครับ แถมยังลุกขึ้นมาต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ต่อด้วยนะครับ เนี่ยคือมันทำลายความสมจริงไปหมดเลยครับ ยังมีอีกหลายฉากในหนังเรื่องนี้นะครับที่ผมดูแล้วก็โอ้โห มันไปไกลนะ มันไปไกลได้มากขนาดนี้นะนี่แต่ว่าพอผมชมภาพยนตร์เรื่องนี้มันทำให้ผมคิดว่าเอ้ยเหมือนกูกำลังเล่นเกม Uncharted ภาค 4 ของ Naughty Dog Uncharted เนี่ยมันมีฉากที่ขับรถจี๊ปนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปต่อสู้บนรถบรรทุกกับคู่ต่อสู้เขาได้ด้วยแล้วก็กระโดดกลับมาได้ด้วยนะครับคือมีหลายฉากที่มันโอเวอร์มากซึ่งอันนั้นผมพอจะเข้าใจว่าอันนั้นอะมันคือเกมแต่อันนี้มันคือแบบภาพยนตร์อะมันน่าจะแบบมีความเป็น realism มากขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับทีนี้ผมก็เลยสนใจว่าไอ้ปัญหาจริงๆของหนังอินเดียจริงๆอ่ะมันคืออะไรใช่ไหมครับเช่นเขาก็บอกว่ามันเป็นบริบททางวัฒนธรรมนะครับเป็นอิทธิพลของตำนานเทพเจ้าของอดีตนะครับที่พระเอกหรือนางเอกที่มารับบทเนี่ยจะต้องแบบเป็นฮีโร่เกินจริงนะครับ หรือจะเป็นอิทธิพลของภาพยนตร์อินเดียใต้อินเดียเตลูกูภาพยนตร์ทมิฬของอินเดียนะครับที่เขาแบบสร้างหนังแนวนี้มานานแล้วคนเกิดความคุ้นชินว่าถ้าหนังแอ็คชั่นเนี่ยมันจะต้องมีอารมณ์แบบนี้มันก็คล้ายกับสถานการณ์ในหนังไทยนะที่เราสร้างหนังผีหนังตลกมามากแล้วอ่ะจนคนอ่ะเกิดความคุ้นชินว่าอ๋อถ้าดูหนังอารมณ์ตลกเนี่ยมันต้องประมาณเนี้ยแล้วพอมีหนังใหม่ๆที่เริ่มออกอาการแปลกแหวกแนวไปเราจะเริ่มเกิดความไม่คุ้นชินใช่ไหมครับแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมครับผมมองว่าตอนนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของหนังอินเดียนะมันเป็นการต่อสู้ทางแนวคิดของผู้กำกับรุ่นเดิมกับผู้กำกับรุ่นใหม่ที่ปะทะกันอย่างชัดเจนนะครับว่าอยากให้หนังแอ็คชั่นในปี 2024 หรือในปีถัดๆไปเนี่ยเป็นยังไงซึ่งผมมาไล่ดูเนี่ย หนังแอ็คชั่นปี 2024 ของอินเดียเนี่ยมีหนังดีๆเยอะนะครับ แล้วก็มีหนังฉากแอ็คชั่นที่เว่อร์ๆเนี่ยหรือว่าเกินจริงเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ บางเรื่องเนี่ยถึงกับสร้างจากชีวิตจริงด้วยซ้ำเนี่ยผมเลยมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นนะครับที่เขากำลังต่อสู้กันอยู่ทางด้านแนวคิดความคิดเดิมกับความคิดใหม่นะครับมันเลยเกิดภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า Monkey Man เกิดขึ้นครับ Monkey Man เนี่ยเป็นภาพยนตร์แอ็คชั่นนะครับ ที่ต่อสู้ทั้งในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ต่อสู้ทั้งนอกโรงภาพยนตร์นะครับต่อสู้นอกโรงภาพยนตร์หมายถึงยังไงครับหมายถึงว่าเขาต่อสู้กับคำล้อเลียนของคนทั่วโลกที่ชอบล้อเลียนเขาว่าหนังแอ็คชั่นของอินเดียมันชอบเวอร์ ท้าทายกฎฟิสิกส์แรงโน้มถ่วงมันไม่สนใจความเป็นจริงเลย แล้วก็มันต่อสู้กับขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมของหนังอินเดียด้วยนะครับว่าตัวละครอ่ะมันจะต้องเก่งเกินจริงมันจะต้องเป็นฮีโร่เกินจริงแต่ว่าใน Monkey Man ไม่ใช่ครับใน Monkey Man ของเดฟพาเทลนะครับที่เขียนบทเองเล่นเองนะครับกำกับเองนะครับมีองค์ประกอบฉากแอ็คชั่นที่ดีอยู่4องค์ประกอบด้วยกันครับองค์ประกอบแรกก็คือตัวละครมีแรงจูงใจที่ชัดเจนครับคือในเนื้อเรื่องนี้ครับตัวละครตัวนี้ แม่เขาถูก ทำร้ายจนเสียชีวิตจากผู้มีอิทธิพลใช่ไหมครับ ดังนั้นแรงจูงใจของตัวละครนี้คือเขาจะปักใจเชื่อว่าเขาต้องแก้แค้นในคนนี้ให้ได้ ดังนั้นการเดินเรื่องเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนไปด้วยแรงแค้นของตัวละครครับอันนี้คือแรงจูงใจของตัวละครที่ชัดเจนข้อที่2ครับฉากแอ็คชั่นถูกออกแบบมาอย่างลื่นไหลครับโดยที่ไม่อาศัยการตัดต่อทำให้เรางุนงงมากไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ตรงกับวิสัยทัศน์ของเดฟพาเทลนะครับว่าเขาจะอาศัยการตัดต่อให้น้อยที่สุดและเขาจะเล่นเองให้มากที่สุดกับสตันท์แมนนะครับส่วนข้อ3ครับใช้สภาพแวดล้อมที่คับแคบได้เป็นอย่างดีแล้วก็สร้างสรรค์ครับมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่เขาใช้ฝาไมโครเวฟครับ ดันกระแทกหน้าเข้าที่ตัวสตันท์แมนอันนี้เราดูแล้วเราก็รู้สึกได้ว่ามันมีความสร้างสรรค์อยู่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเจ็บแทนสตันท์คนนั้นด้วยนะครับส่วนข้อสุดท้ายครับข้อที่4ครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะสำคัญเกือบมากที่สุดนะครับก็คือตัวละครมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นครับพอตัวละครมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นน่ะการตัดสินใจของเขาอะสามารถผิดได้สามารถถูกได้สามารถพลาดได้มันมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่เขาต่อสู้ในห้องน้ำใช่ไหมครับระหว่างที่เขาเจอคนที่ทำร้ายแม่เขาอะและเขาต้องการที่จะหนีจากลูกสมุนของผู้มีอิทธิพลพวกนี้เขาคิดอะไรไม่ออกเขาเห็นหน้าต่างบานหนึ่งแล้วเขาก็คิดว่า เดี๋ยวพุ่งไปจะชนกับหน้าต่างบานนี้แล้วก็กระจกแตกแล้วเขาจะหนีได้แต่กลับกลายเป็นว่าการตัดสินใจนั้นผิดพลาดครับ เขาพุ่งไปแล้วกระจกไม่แตกแล้วทำให้เขาเจ็บมากขึ้นแถมยังทำให้เขาเนี่ยกลับมาอยู่ในสถานการณ์เดิมแต่แย่ลงกว่าเดิมครับเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าเออว่ะในหนังอ่ะมันควรจะมีความเป็นตัวละครจริงๆเหมือนอย่างคุณและผมเหมือนในหนังหลายเรื่องครับที่เราสัมผัสเรื่องนี้ได้แม้ฉากจะโอเวอร์ก็ตามอย่างเช่น เรื่องของ Mad Max Fury Road นะครับเราจะเห็นรถที่มันแบบโอเวอร์แล้วก็ costume ที่เราไม่สามารถเห็นในชีวิตจริงได้แต่เราสามารถรับรู้ความรู้สึกของตัวละครได้ว่าขณะที่มันอยู่บนรถอ่ะมันกำลังถูกทรมานอยู่มันกำลังถูกแบบแขวนตัวเองอยู่บนรถมันทำให้ตัวเองอ่ะจะต้องทำทุกวิถีทางครับเพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นดังนั้นมันเลยเกิดฉากที่มันบ้าคลั่งขึ้นมาเนี่ยคือ4องค์ประกอบย่อยๆนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูว่าฉากแอ็คชั่นที่ดีควรที่จะมีอะไรบ้างนะครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดควรจะทำแบบนี้นะครับมันหมายถึงว่ายังมีอีกหลายๆองค์ประกอบนะครับที่ทำให้ฉากแอ็คชั่นนั้นดูสมจริงดู real แล้วดีได้นะครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะครับ ถ้าเรามองในแง่ดีนะครับฉากแอ็คชั่นของอินเดียที่มันดูโอเวอร์เนี่ยตัดเรื่องแง่ลบออกไปเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างส่วนตัวผมเห็นว่าศักยภาพในการผลิตของหนังอินเดียเนี่ยมันเทียบเท่ากับหนังฮอลลีวูดแล้วนะครับตอนนี้อันนี้ถ้าเราตัดฉากโอเวอร์ออกไปนะมีบทขอแค่แบบมีบทภาพยนตร์ที่แข็งแกร่งนะครับมีบทภาพยนตร์ที่ดีสักบทหนึ่งอะแล้วทำฉากให้มันสมดุลมากขึ้นนะครับไม่โอเวอร์เกินไปมีความเป็นตัวละครที่เป็นสมจริงมากขึ้นนะผมว่าหนังอินเดียเป็นอุตสาหกรรมที่น่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวในอนาคตแล้วก็ อุตสาหกรรมในไทยภาพยนตร์ในไทยเนี่ยสามารถศึกษาภาพยนตร์อินเดียได้ในหลายๆเรื่องในหลายๆแง่มุมเลยนะครับ เพราะดูในโรงภาพยนตร์ของเขาเนี่ยแตกต่างกับโรงภาพยนตร์ของไทยอย่างสิ้นเชิงนะครับถ้ารู้สึกดีใจนะครับเขาก็สามารถลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นหรือว่าดึงมือแฟนขึ้นมาเต้นถ่ายวิดีโอลงภาพยนตร์ก็ได้หรือจะเก็บกระดาษขึ้นมาแล้วก็โปรยขึ้นมาในฉากแอ็คชั่นที่เขาถูกใจก็ได้แล้วก็ร้องเสียงเฮฮาขึ้นมาตามที่เขาต้องการ เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีพักครึ่งด้วยนะ ผมพูดกี่ทีก็ยังขำนะครับ